อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำการงัดนะครับ เจ้า LitoCarita นะครับ SW Cast ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของค่าย Lito เลยนะครับ ตัวนี้ผมมาจัดโปรตรุษจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เอางัดก่อนเลยดีกว่า นะครับ อ่าแต่เวลาไปงัดกันเองไม่ต้องงัดท่านี้นะครับอ่า นี่ครับเต็มที่เลยครับ
สุดตัวไกด์ใหญ่สะใจ
อืม แล้วก็มาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น blank X Cross ทั้งคันครับ blank นี่จะเป็น X Cross ทั้งคันไกด์เป็นซิกนะครับสามขา อย่าถามผมนะครับว่าพี่ตกปลาทะเลได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันคือคันทะเลนะครับนะเป็น SW และที่ผมชอบมากนี่มันพอดีมันเลอะแป้งนะครับนี่
แป้งเลยลูก
ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม LitoCarita SW ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ รีซีทแต่งมาพร้อมกับแหวนล็อกสองชั้นนะครับ ก็ทำมาเพื่อเกมใหญ่โดยเฉพาะนะครับ มือกระมงนะครับ มือกระมงวาฮูสากอินซีเนี่ยได้หมดนะครับ ท้ายก็ บัตรเชฟแล้วก็มีโลโก้ลายไฟให้โคตรหล่อนะครับ ตูด built-in ให้เรียบร้อยนะครับอ่า ไหนดูดิเด้งไหม เข้ามาสอง weight นะครับ เข้ามาสอง weight สองความยาวนะครับ นี่ นี่ นี่
เห็น
เด้งมากครับ เด้งมากครับตัวนี้นะครับ
ลูกค้าที่ได้ยินแค่ชื่อเวทอาจจะตกใจ
ใช่
มันจะเป็นยังไง มันเป็นตัวท็อปค่ะโอ้
ปลายมันจะเด้งนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวสีดำที่เคยรีวิวนะครับ
อ่า
ตัวสีดำที่เคยรีวิวเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นเหมือนตัวเกรดล่างหน่อย แต่ราคาก็สองพันเก้าร้อย
ตัวรองลงมาอืม
แล้ว
แต่อันนี้มันดูหนักแน่นกว่าเยอะนะหนักแน่นกว่าตัวนั้นนะ
โอ้โหแบง
บอกตรงๆจากที่จากที่หนูจับนะ เมื่อกี้นะ
แบงค์นี่แบบงัดสบายอะครับ power lift สูงมาก
สวยจริง
นะครับ เข้ามาสอง weight นะครับเจ็ดฟุตหก พี อี สองขีดสี่ ก็สาย cast โดยตรงเลยครับตัวนี้นะครับ กับแปดฟุตหกนะครับ พี อี สี่ขีดแปดนะครับ พี อี สี่ขีดแปด ก็สำหรับคนที่ตีเหยื่อป๊อปใหญ่ๆนะครับ ตี stickbait ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ปลาบึก
ตัวที่ถือนี่เวทสองสี่เหรอคะพี่
ใช่ ตัวนี้ weight สองสี่นะครับ
มันเด้งเงี้ย
อ้าวก็ตัวนี้เอาไว้ตีป๊อปเลยนะครับสำหรับคนที่ออกไม่ไกลนะครับ คนที่ไปหลักแก๊สนะครับ ไปหลักแก๊สแล้วก็ออกแบบรอบเกาะไประนองอย่างเงี้ยปลาไซส์สักไม่เกินยี่สิบโลนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะอ่ะโอเค ก็ใครอยากดูรีวิวตัวเต็ม ย้อนไปดู อี พี ที่แล้วนะครับอ่า
ขอดูเวทงัดสี่แปดสักนิดนึงนี่เขาวางสลับกัน
โห ใช่มันวางสลับกันไม่ต้องซีเรียส
นะ สี่แปดเนี่ยเวลาหนูบอกลูกค้าลูกค้าตกใจแต่เจอเจอแบบเจอการงัดเข้าไปเจอความเด้งของเขานี่จี๊ดทุกคน
นี่ ไม่ต้องตกใจนะครับสี่ขีดแปดก็ยังเด้งอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ
มันไม่ค่อยมีนะ
มันยังเด้งอยู่นะครับ
คันในไทยนี่ไม่ค่อยมีนะคะความยาวแบบนี้ลูกค้าฝรั่งเอาไปตกบึงสำราญมาแล้ว
โอ้นี่ขายแต่ลูกค้าฝรั่งแล้วเอาไปตกบึงกันเนี่ย
ตีแบบตีกระจุยเนี่ยแล้วไกด์เขาใหญ่อะพี่เนี่ยเต็มมือมากนะเวลาจับเนี่ยมันเป็น คันทะเลอ่ะงัดให้สะใจเลยค่ะพี่
อ้าว แต่เวลาไปงัดจริงอย่างงัดท่านี้นะ
หรือมันไม่มีใครคงงัดท่านี้นะหนูบอกก่อน
อย่างงัดท่านี้
นี่หนูสายย่อเลยเนี่ย
เออ
อ่า power lift สะใจแน
เอาเป็นว่าโดนกระมงไซส์รับสี่สิบโลก็อัดได้สบายๆอ่า
่เราต้อง อ่ารับรองว่าหล่อแน่นอน โอเคจ้าไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะสวยจริงๆ